เด็กๆ ฉันมีอะไรจะบอก ขนมหวานที่ฉันกินเนี่ยอยู่ตรงปากฉันดิ ฉันกินขนมหวานอยู่อ่ะ ฉันกิน candy อยู่อ่ะ มันอร่อยมาก ฉันชอบ candy candy มันเป็นสิ่งที่อร่อย เด็กๆถ้าคนไหนนะพ่อแม่สั่งสอนห้ามให้กินของหวานนะ ให้ผลว่า เอ๊ะมันจะฟันผุนะถ้ากินน่ะ ไม่ต้องมาสนใจ กินไม่เถอะเพื่อความสนุกตัวเอง จะได้รู้ในชีวิตตัวเอง จะได้หอจะได้หาความแบบสนุกในชีวิตตัวเอง กินเถอะ candy อ่ะขนมหวานพวกเนี้ยช็อกโกแลตกินฟันผุเลยเออ ไปหาหมอฟันไงจะได้พ่อแม่เปลืองเงินไงเออ เป็นวิธีฉลาดนะ กินขนมหวานเอาตัวรอดอ่ะ เออเศรษฐกิจช่วงนี้เขาไม่ดีด้วยประเทศไทยอ่ะเรากินขนมหวานฟันผุเยอะๆนะเราจะได้ไปหาหมอเยอะๆนะหมอจะได้ช่วยเราแบบเออหาตังค์นะโอเคไหม โอเคบ๊ายบาย อย่างอย่างสุดท้ายที่จะบอกคือมันอร่อยมากขนมหวาน